เฉพาะช่วงปีใหม่มาไม่ใช่เฉพาะที่จะมากระโดดสะพานสีนะครับ สุราษฎร์ธานีมีเหตุที่ผู้ป่วยที่อยู่ในอาการซึมเศร้ามีทั้งยิงตัวตาย ผูกคอตาย หลายเหตุการณ์นะครับที่แล้วก็อีกวิธีหนึ่ง ที่ผู้คนเขาไม่ค่อยคนที่เขาซึมเศร้าที่จะทำก็คือ การที่ไปนั่งในรถแล้วเอาเตาอังโล่แล้วลุมควันแล้วก็ฆ่าตัวตายในรถ สุราษฎร์บ้านเรานี่ตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงปีใหม่ที่ผ่านมานี่ก็มีหนึ่งเคสนะครับผมที่ทำแล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับญาติด้วยนะครับ
คำบอกเล่าของพิวิทย์หรือสุภวิทย์กมลบุตรเจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิกุศลศรัทธาที่ยอมรับว่าช่วงเทศกาลปีใหม่มีคนที่อยู่ในภาวะเครียดและพยายามทำร้ายตัวเองมากขึ้นทำให้เจ้าหน้าที่ต้องหาแนวทางในการป้องกันทั้งผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่ออกประกาศให้คำแนะนำเพื่อเตือนใจรวมทั้งการติดตั้งกล้องวงจรปิดและการจัดกำลังเฝ้าระวังตรวจตราทั้งในส่วนของตำรวจและเจ้าหน้าที่กู้ภัย
ช่วงสังเกตเฝ้าระวังก็เนี่ยแหละประมาณสักทุ่ม 2 ทุ่ม 3 ทุ่ม เป็นช่วงเวลาพบค่ำส่วนมากก็จะรับแจ้งว่า คน มีผู้คนสงสัยนะมาบนสะพานขับขี่จักรยานมาจอดจักรยานยนต์มาจอดบนสะพาน ส่วนมากจะเป็นพวก พบค่ำเนี้ยบางทีจังหวะ รถน้อย แสงสว่างในพื้นที่ เห็นไม่ชัดเจนอะไรแบบนี้ตรงนั้นแหละเป็นจุดบอดของ การที่คนที่จะมา คิดสั้นจะกระโดดสะพานอะไรแบบนี้
ภาวะความเครียดที่สูงขึ้นไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีเท่านั้นแต่ประชาชนทั่วประเทศต้องเผชิญกับความเครียดสะสมเช่นกันเนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 ที่ยาวนานมากว่า 2 ปีและมีแนวโน้มที่ประชาชนมีความเครียดเพิ่มขึ้น แต่สิ่งที่สำคัญคือการสังเกตตนเองและคนใกล้ชิด
ถ้าเจ้าตัวเองส่วนใหญ่ถ้ารู้ตัวก็คือว่า จะรู้สึกว่าอารมณ์มันเปลี่ยนไปไม่สนุก เหมือนเดิมนะครับ เบื่อท้อแท้หมดพลังหมดเรี่ยวแรง ไม่มีกระจิตกระใจอยากจะทำอะไรของอะไรที่เคยชอบก็เฉยๆนะครับไม่สนุกไม่รู้สึกชอบนะครับ เบื่ออาหารนอนไม่หลับนะครับ หลายๆคนน้ำหนักลด แต่ก็มีส่วนหนึ่งที่ว่าพอเบื่อแล้วก็หันไปทานมากขึ้นอันนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ อันนี้ <coughs> จะเป็นอาการใหญ่ๆของคนที่อยู่ในภาวะซึมเศร้านะครับ โดยทั่วไปถ้าถามหมอเนี่ยปกติเรื่องของซึมเศร้ามันจะเป็น เป็นได้กับทุกคนนะครับ คนทั่วไปอาจจะมีช่วงที่มีการสูญเสียอะไรบางอย่าง อาจจะรู้สึกดาวลง อาจจะรู้สึกว่าใจมันห่อเหี่ยวท้อแท้ เป็นได้ แต่ว่าปกติก็คือว่าเป็นแป๊บเดียวไม่กี่วัน เราก็จะฮึดเราก็จะสู้กลับมาใหม่ อันนั้นคือภาวะซึมเศร้าซึ่งเกิดได้ในทุกๆคนนะครับ แต่ถ้าเป็นโรคซึมเศร้า ภาวะเหล่านี้มันจะคงอยู่ มากกว่า 2 สัปดาห์ นะครับ หมายถึงว่าโอ้เป็นต่อเนื่องเป็นติดต่อกันละนะครับ อันนี้ก็คือถือว่าน่าจะเป็นโรคนะครับ
และเมื่อสังเกตว่าคนใกล้ตัวมีสัญญาณภาวะความเครียดเข้าข่ายอาการซึมเศร้า คุณหมอแนะนำว่าการรับฟังเป็นเรื่องพื้นฐานเรื่องแรกที่ดีที่สุดทำให้คนที่มีภาวะซึมเศร้า รับรู้ว่ายังมีคนที่พร้อมรับฟัง ยอมรับและเข้าใจ หรือหากคุณผู้ชมไม่มั่นใจว่าความเครียดและปัญหาที่เราเผชิญอยู่ในระดับไหน เข้าไปตรวจสอบได้เบื้องต้นที่เว็บไซต์วัดใจ .com หรือสายด่วน 1323 โทรได้ตลอด 24 ชั่วโมง ปวีณาฟักทอง NBT ภาคใต้รายงานจากจังหวัดสุราษฎร์ธานี